สวัสดีครับพี่น้องสุภสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวแคนาดาคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าละจ้าว่าเราก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ถ่าย เอ็ม วี แล้วนะครับขอบคุณโปรดิวเซอร์หัวใจนะครับ พาดหวานแววเลยพี่น้องจ้าเกิดอีหยังขึ้นเดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ บอสบอยเราก็ได้โพสต์แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ วันนี้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของผมครับ โดยแอนอรดีเป็นผู้จัดหาเสื้อผ้าคอลเลกชันการแต่งตัวให้และถ่ายทำโดยทีมงานน้ำเพชรสตูดิโอขอบคุณสถานที่สตูดิโอบ้านสิงห์ด้วยนะครับ แฮชแท็ก แห่งแงงแห่งงามแฮชแท็ก ฮักเทียสุดท้าย แต่งหน้าทำผมพี่นิวพี่เอกช่างแต่งหน้าขอนแก่นคุณนิวช่างแต่งหน้าเจ้าสาว ถ่าย เอ็ม วี แล้วนะครับขอบคุณโปรดิวเซอร์หัวใจนะครับ ภารกิจภาคบ่ายวันนี้ถ่ายมิวสิก วิดีโอเพลงของผมนะครับแห่งแงงแห่งงาม แฮชแท็กบอยศิริชัย ภารกิจภาคบ่าย หล่อมากค่ะหล่อแบบตะโกน เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์นะพี่น้องค่ะ แม่เจ้าเฮ็ดบุญหยังเจ้ามาหล่อคักแท้พ่อบอย ลองตามคนนี้ดูนะ ให้เลขแม่นตั้งแต่ตามมาเข้าตลอดแม่แก้วกัน <laughs> โอ้ยพี่น้องค่ะ หล่อใจละลายเลยบอสหล่อมากมากปังปังดังดังเด้อจ้า ตั้งแต่เป็นแฟนคลับคุณบอยคุณแอน หล่อขึ้นมากค่ะ หล่อมากมากครับลูกขอให้เฮงๆปังๆเด้อครับชอบบอสกับพริบตาจังเลยน่ารัก อุ๊ยตาฮักแท้น้อน่ารักที่สุดเลยเจ้าสวยหล่อ ตลอดกาลจ้าน่ารักเหลือเกินจ้าความสุขของ เรามีแค่นี้ล่ะค่ะชื่นชอบคุณบอยกับน้องแอนเหลือเกินทั้งหล่อทั้งสวย สร้างผลงานให้กับแฟนเพลงได้ชื่นชมทั้งลำจริงและเป็นผู้บริหารสุดยอดบอยศิริชัยใจเกินร้อยน้องแอนอรดีสวยงามเหลือเกินค่ะส่งกำลังใจให้นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคู่เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจ้า น่ารักมากน้องบอยน้องแอนเป็นสามีภรรยาที่คอยเป็นกำลังใจให้กันเคียงข้างกันทุกที่คอย support กันตลอด สมแล้วที่มาเป็นคู่ชีวิตกันเพราะแอนบอยน่ารักแบบนี้เราถึงรักและติดตาม คอยเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองตลอดค่ะ เอ บี รวมพลังมีแต่ความปังแน่นอน อีกท่านนี่ก็ว่า คู่เหมาะสมกันดี อีหลีทั้งสวยทั้งหล่อหน้าตาก็เหมือนกันแถมลูกๆน้องเพชรน้องพลอยก็เหมือนทั้งพ่อทั้งแม่ อีกด้วยฮักคู่นี้หลายเด้อ ชอบมากเวลาทั้งสองอยู่ด้วยกันยิ้มแล้วให้กันและกันน่ารักมาก คนหล่อกับคนสวยสวัสดีค่ะ ทองหล่อถึงสวยรักกันนานๆนะคะ โชคดีตลอดไปค่ะ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้อง เพิ่นถึงบอสบอยแล้วก็หล่อซ้อแอนแล้วก็สวยเนาะเฮงๆปังๆเด้อเพลงใหม่ก็ได้ถึงบอสถึงซ้อเด้อค่ะ ขอให้ยอดวิวปังๆเด้อค่ะเด้อ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวสิมาเว้าสู่ฟังอีกเด้อจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย